อ้วน มึงไปตลาดนำกูบ่
ไปละเนาะ ปลาแดกกูเบิดพอดี
โอ้ย อ้วนมึงคือบ่ซื้อปูซื้อปลา
กูมีเงินซาวบาท ซื้อปลาแดกมันกินได้โดน
อ้วน มึงได้เงินมาแต่ไส
กูขายของห้างไปจ่อยมันสิค่ำ
อ้วน ร้านขายปลาแดกมึงอยู่ไส
มาบ่น้อร้านประจำกูผู้สาวงาม
อ้วนร้านนี่ติ เฮ้ย
แฮเป็นไดผู้สาวงามบ่
ปลาแดกบ่จ้า
ผู้สาวปลาแดกซาวบาท
ได้จ้า กินเบิดเร็วเนาะอ้าย
ปลาแดกแม่ค้าแซ่บเนาะ
ขายดีบ่ผู้สาว
ดีอยู่จ้าอ้าย อืม
โอ้ อืม
ผู้สาวอ้ายกลับก่อนเด้อ
จ้า โอ้ยกูสิฮาก
กลับก่อนเด้อ
จ้า
อ้วน กูว่ามึงบ่ได้มักปลาแดก